ในคลิปนี้นะครับผมจะเอา MacBook Air M วัน นะครับผมกับ MacBook Pro M วัน นะครับมาชนกับรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้วปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่เดือนนี้เองนะครับผมแล้วก็เป็น Thunderbolt สี่ port รุ่นท็อปนะครับอีกตัวนึงก็เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับผมเป็น MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็ใส่ Core ไอ เก้า มาเลยนะครับผมการ์ดจอตัวท็อปล่าสุดเลยนะครับ ห้าหกศูนย์ ศูนย์ เอ็ม นะครับผมตัวนึงเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่สุดเลยนะครับผมซึ่งผมใช้งานเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นตัว iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับปี สองพันยี่สิบ ครับคือสเปคอัพทุกอย่างเลยนะครับเป็น Core ไอ เก้า สิบ Core นะครับผมแรมผมไปเพิ่มเองเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับผมการ์ดจอเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ตัวท็อปเลยนะครับผมราคาก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับผมซึ่งถ้าหลายๆคนรีบนะครับผมก็ขอ spoil เลยนะครับว่าคุณไม่ควรจะซื้อ Intel Base Mac ตอนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Mac Pro เป็น iMac Pro เป็น iMac เป็น MacBook สิบหก นิ้วอะไรแล้วแต่นะครับผมไม่ควรซื้อใดทั้งสิ้นเลยนะครับเรื่องแรกนะครับผมเรามาพูดเรื่องการตัดต่อวิดีโอก่อนนะครับผมเออต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยปกติแล้วนะครับผมผมไม่ค่อยแนะนำตัว MacBook Air ให้กับใครนะครับผมผมจะแนะนำไป MacBook Pro ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าคุณสามารถเล่นอะไรได้มากกว่านะครับผมคุณสามารถดึง performance ได้มากกว่านะครับแต่ในกรณีนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับกราฟตัวนี้นะครับผมจะเป็นการ render ไฟล์ทั้งหมดที่ออกมาจาก เอ เจ็ด Mark ทรี ที่ผมใช้นะครับผมแล้วก็เเป็นการถ่ายแบบ โฟร์ เค ด้วยนะครับผมซึ่งการตัดต่อวิดีโอคร่าวๆแบบนี้นะครับผมมันก็เป็นประจำวันของพวกยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับผมเป็นประจำวันของการใช้การตัดต่อวิดีโอธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วนะครับเป็นการถ่าย vlog การถ่ายรายการอะไรต่างๆนะครับผมระยะเวลา สิบ นาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูกราฟเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าความแตกต่างมันเนี่ยมันมหาศาลมากๆเลยนะครับกับรุ่น MacBook Pro รุ่นพี่นะครับผมคือต้องบอกเลยนะครับว่า M วัน เนี่ยมันแรงมากๆเลยแรงจนน่ากลัวเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งนะครับความที่ในคลิปนั้นเนี่ยมันมีการใส่เอฟเฟกต์เข้ามานะครับมีการเกรดสีเข้ามานะครับผมมีตัว motion วิ่งไปวิ่งมาอะไรพวกนี้นะครับผมมีตัวหนังสือนู่นนี่นั่นเนี่ยมาส่งผลให้นะครับผมมันค่อนข้างจะลำบากสำหรับไอตัว MacBook รุ่นพี่นะครับ Thunderbolt สี่ port ตัวนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็เลยเนื้อช้านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงเรื่องไอ M วัน แล้วเนี่ยมันแรงจัดเลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชนะรุ่นพี่นะครับผมแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าราคามันเนี่ยสี่หมื่นอย่างเงี้ยครับมัน render เกือบจะเร็วเท่า iMac ของผมแล้วนะครับผมซึ่งราคามันแสนกว่าอะไรประมาณนี้นะครับราคามันต่างกันสามเท่าเลยนะครับซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็อึ้งไปเลยนะผมงงมากเลยนะคือแบบคือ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  Apple เอามีดมาแทงผมเลยดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับผม MacBook Air ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันแรงเกือบเท่า iMac ของผมอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมซึ่งมันก็น่ากลัวมากๆเลยจริงๆนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับผมคำถามที่สำคัญก็คือว่านะครับว่าพี่เออผมไม่ได้ใช้แอปฝั่ง Mac เลยนะครับผมไม่ได้ใช้ Logic Pro ผมไม่ได้ใช้ Final Cut Pro ผมไม่ได้ใช้อะไรเกี่ยวกับ Mac เลยเนี่ยแต่ผมใช้ของฝั่ง Adobe นะครับเช่น Premiere Pro อะไรเงี้ยมันซื้อมาแล้วคุ้มไหมนะครับซึ่งพอเวลาคุณโหลด Premiere Pro มานะครับมันก็จะขึ้นประมาณว่าเออคุณยังไม่ optimize นี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็แค่เตือนไปเฉยๆนะครับผมคุณจะเห็นได้ว่านะครับผมการที่ใช้ Premiere Pro ออกมาแล้วเนี่ย render ออกมาทุกอย่างแล้วเนี่ย MacBook Air รุ่นถูกสุดมันก็ยังเร็วกว่า MacBook Pro รุ่นท็อปอยู่ดีนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวบอกได้ว่านะครับโอ้โห ซี พี ยู มันดีจัดเลยนะครับผมแล้วก็ตัว Rosetta สอง ตัวนี้สามารถรันพวก emulation ได้ดีมากๆเลยด้วยนะครับผมมันทำให้แบบมันคุยกันรู้เรื่องได้เร็วนะครับผมมันแปลภาษาได้เร็วอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนโดเรมอนให้วุ้นแปลภาษาไปเลยนะครับซึ่งแม้นะครับว่า performance มันจะแตกต่างจากตัว Final Cut Pro ก็จริงนะครับผมแต่ผมมองว่าทำมาได้ขนาดนี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับผมมันยังไม่ถูก optimize เลยด้วยซ้ำนะครับผมได้แค่นี้ผมมองว่าโอเคมากๆแล้วนะครับผมแล้วพอถึงปีหน้ามานะครับผม Premiere Pro เนี่ยก็จะมี performance ที่ดีขึ้นนะครับผมตามลำดับครับแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับถ้าเกิดคุณเป็นช่างภาพนะครับคุณไม่ใช่เป็นคนตัดต่อวิดีโอนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับคุณเป็นช่างภาพนะครับก็เรียกว่าอันนี้มันเป็นสวรรค์จริงๆเลยนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าไอตัว Lightroom เนี่ยยังไม่ถูก optimize มาเลยนะครับมันยังรันแบบผ่าน Rosetta สอง อยู่เลยพวกนี้นะครับผมมันยังไม่ถูก optimize กับตัว M วัน แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดคุณมา export รูปแข่งกันแล้วนะครับผมคุณเกรดรูปสีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยปึ้งออกมานะครับผมโหเรียกว่ามันโหด มากๆเลยนะครับผมนี่ขนาดว่ามันยังไม่ optimize นะครับเนี่ยมันยังใกล้เคียงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตนะครับผมตัว MacBook Pro M1 เนี่ยมันมี performance ใกล้เคียงมากๆกับตัว MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวท็อปเลยนะครับผมแล้วก็ต้องย้ำก่อนด้วยนะครับว่า ไอ เก้า ตัวนั้นเนี่ยตัวท็อปมากๆแล้วด้วยนะครับแล้วมันก็ยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมไอไฟล์ที่ผมเอามาใช้นะครับผมเป็นไฟล์จากกล้อง เอ เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับไฟล์ไฟล์หนึ่งมันเป็นร้อยเมกเลยนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับผมมองว่าแค่ร้อยรูปเนี่ยก็เกรดกันอ้วกแตกแล้วนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าความที่มันรันผ่าน Rosetta สอง แบบนี้เนี่ยแล้วมันได้ขนาดนี้ผม <laughs> ยอมเลยนะครับผมยอมจริงๆนะครับผมอยากจะเอามีดไปแทง Apple มากเลยนะครับผมบอกตามตรงนะครับคือ performance มันโหดมากจริงนะครับผมก็นะครับถ้าเกิดใครทำงานกับแอป Lightroom พวกนี้นะครับผมตัดแต่งรูปต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าคุณให้คุณอัพแรมนะครับถ้าเกิดคุณเพิ่มจากแปดเป็นสิบหกเนี่ยมันก็จะ export มาได้เร็วขึ้นนะครับผมเพิ่มจาก สิบหกไป สามสิบสอง ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าในกรณีนี้มันไม่มี สามสิบสอง นะครับผมถ้าเกิดคุณทำงานด้านภาพนะครับผมไป สิบหกกิกเลยนะครับเอาละครับผมเรามาพูดถึง professional work บ้างนะครับผมก็หลายๆคนตัดต่อวิดีโอนะครับก็ต้องการที่จะแบบมีสีที่สวยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ่ายมาเป็น สิบ บิตนะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยผมถ่ายด้วย เอ เซเว่น เอส Mark ทรี นะครับผมเป็น สี่สองสอง สิบ บิตนะครับผมที่ ร้อย เมกะบิต per sec นะครับแล้วความพิเศษของตัวนี้ก็คือว่านะครับมันเป็น เอช สองหกห้า ด้วยนะครับผม เอช สองหกห้า หมายความว่านะครับมันก็จะมีไฟล์ที่เล็กกว่า เอช สองหกสี่ นะครับผมแต่ว่าคุณภาพมันเท่ากันนะครับผมเล็กกว่า สอง เท่าแต่คุณภาพเท่ากันเลยประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้โปรแกรมตัดต่อวิดีโออย่าง Premiere Pro เนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับผมกับฮาร์ดแวร์ที่แบบเป็น Intel เป็นอ่า Ryzen Threadripper อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีปัญหาด้านการ decode เอช สองหกห้า นะครับแต่ว่าในทาง MacBook ตัวใหม่ๆนะครับผม iMac ตัวใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมี ที ทู chip ใช่ไหมครับผมในการ decode ต่างๆแล้วนะครับผลก็คือว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น สิบ บิต มันจะเป็น สี่สองสอง อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็จะสามารถ render ออกมาได้พอๆกับตัว เอช สองหกสี่ อยู่ดีนะครับอย่างก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าไอ้สิบ บิตเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วนะครับผมคุณเล่นได้เยอะมากๆแล้วนะครับผม MacBook Air มันสามารถทำได้เกือบเท่า MacBook Pro เนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมผมหมายถึง MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ <laughs> มันใกล้เคียงมากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่านั่นยังทำให้คุณอึ้งไม่พอนะครับผมมันจะมี codec ของกล้องตัวหนึ่งนะครับผมชื่อว่า อี โอ เอส อาร์ ห้า นะครับผมก็เป็นรุ่นท็อปของทาง Canon ก็แล้วนะครับเป็น mirrorless ตัวใหม่ของเขานะครับผมตัวท็อปๆเลยนะครับมันจะมี codec สี่สองสอง สิบ บิตของเขานะครับผมที่วิ่งประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะบิต per sec นะครับผมไอไฟล์ โฟร์ เค อันนั้นเนี่ยความที่มันเป็น เอช สองหกสี่ ด้วยนะครับผมมันเป็น สิบ บิตด้วยมันมีความ complicate อะไรมากมายเลยนะครับผมส่งผลให้นะครับไอ iMac ของผมนะครับผมไอ MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับผมไม่ต้องพูดถึง MacBook Pro สิบสาม นิ้ว Thunderbolt สี่ port พวกเนี้ยมันไม่สามารถ playback ได้อย่างลื่นไหลเลยแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับกระตุกหมดเลยนะครับผมเวลาที่คุณเอาเข้าไปไฟล์เดียวเนี่ยคุณเอาไปแถวเดียวเลยเนี่ยมันยังกระตุกเลยนะครับผมมันอึกอัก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 เลยนะครับผมซึ่งมันแตกต่างกันคนละขั้วกับ MacBook M1 ทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่น Air ซื้อรุ่น Pro นะครับผมมันสามารถวิ่งได้อย่าง smooth ลื่นไหลมากซึ่งผมอึ้งมากๆเลยนะครับและที่มันแย่กว่านั้นก็คือว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Mac Pro รุ่นท็อปเองก็ตามนะครับคุณเสียเงินเป็นแสนๆซื้อ Mac Pro รุ่นท็อปเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นอย่าง smooth เหมือนกับตัว M1 ตัวนี้ด้วยนะครับผมมันโอ้โหมันน่ากลัวมากๆเลยจริงๆนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมตัว ซี พี ยู M1 ที่อยู่ใน MacBook ทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมมันค่อนข้างจะ decode แล้วก็ encode เร็วมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณเทียบกับฝั่ง Intel แล้วนะครับผมมันเหมือนกับคนละขั้นเลยนะครับตัว iMac ตัวท็อปนะครับผมตัว MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวท็อปเนี่ยโดนเชือดแบบโอ้โหคอขาดเลยนะครับผม MacBook Air ที่มันไม่มีแม้แต่พัดลมเครื่องบางขนาดนั้นอย่างกับดูเหล็กอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหมันสามารถ render ออกมาได้ขนาดนี้นะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบ ผมมองแล้วมัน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 สุดยอดจริงนะครับผมต้องยอมรับอย่างนี้นะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเล็กของเขาเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่ตัวใหญ่อะไรเลยด้วยนะครับผมเป็น generation แรกด้วยซ้ำนะครับเอาละครับผมเรามาพูดถึงการทำเพลงใน Logic Pro บ้างนะครับผม benchmark ตัวนี้เป็น benchmark ที่หลายๆคนก็ใช้นะครับผมตัว benchmark ของ Logic Pro ตัวนี้นะครับผมมันก็จะ run track ไปเรื่อยๆนะครับผมหลายๆคนทำเพลงนะครับต้องการที่จะทำ sound design ต่างๆนะครับทำให้แบบเฮ้ยตรงนี้มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต้องตุ๊กตุ๊กติ๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมมีเสียงกลองมีเสียงกีตาร์วึกเข้ามาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมคุณจะสังเกตเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Air หรือตัว Pro นะครับผม performance ก็ได้เท่ากันนะครับเพราะว่าตัว ซี พี ยู core อะไรมันเท่ากันหมดนะครับเอาละครับผมถ้าเกิดทุกท่านดูมาถึงตรงนี้นะครับผมคำถามที่สำคัญต่อมาก็คือว่าผมควรจะซื้อ MacBook Pro M วัน หรือ MacBook Air M วัน ดีนะครับผม จากที่ผมเห็นจาก performance มาแล้วนะครับผมความแตกต่างหลักๆเนี่ยมันเกิดจากการลากทั้งนั้นเลยอย่างที่ผมเคยว่าไปนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่อะไรหนักๆเข้าไปเยอะๆนะครับไฟล์ แปด เค นะครับผมไฟล์ที่มันแบบ stack กันเยอะๆพวกเนี้ยคุณถึงจะเห็นผลต่างนะครับผมซึ่งผลต่างอันนั้นมันก็ระดับเดียวเองนะครับผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบถืออะไรเบาๆนะครับผมมันเป็น general อยู่แล้วนะครับคุณถือเบาๆนะครับคุณชอบจะถือ สอง นิ้วแบบนี้นะครับคุณชอบแบบว่าบางเฉียบนะครับคุณชอบดีไซน์ของ MacBook Air นะครับผมการวางมือนะครับผมต้องย้ำก่อนด้วยนะครับว่าการวางมือบน MacBook Air กับการวางมือบน MacBook Pro เนี่ยความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า slope มันต่างกันนะครับผมแต่ว่านะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบไปนะครับผมถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบสีสวยๆนะครับผมสีทองอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ชอบถืออะไรเบาๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ต้องการความคุ้มค่าที่สุดในนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็เถียงไม่ได้นะครับว่า MacBook Air M วัน ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มี performance per dollar สูงที่สุดใน list ที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมเรียกว่าเยี่ยมจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณต้องการแบบนั้นนะครับผมซึ่งถามว่านะครับ MacBook Air เนี่ยมันใช้ตัดต่อวิดีโอได้ไหมพี่มันใช้ตัดต่อรูปได้ไหมมันทำอะไรยังไงบ้างมันโหดขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันมันมันใช้งานได้หลากหลายมากๆแล้วนะครับผมผมสามารถแนะนำได้กับทุกคนเลยนะครับผมคนที่ไม่ต้องการจะลงทุนเยอะคนที่ต้องการจะ budget คนที่ MacBook Air เลยคุ้มสุดๆเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการจะไปรุ่น Pro นะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่านะครับคุณจะมีแบตที่ยาวนานมากขึ้นนะครับผมมันมันเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ MacBook Pro เนี่ยโอ้โหมันใช้แบบ <laughs> คุณเซิร์ฟไปกันกระจุยกระจายเลยนะครับผมแต่ว่า Air ก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะ Air ก็ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมมันมันเหนื่อยทั้งคู่เลยนะครับผม Air ก็ใช้เยอะนะครับผม Pro ก็จะใช้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมาะกับคนที่ต้องการจะแบบตัดต่อวิดีโอทั้งวันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นะครับผมยังมี speaker ที่ดีกว่านะครับผมมีไมค์ที่ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบฟังเพลงจากลำโพงอะไรพวกนี้ตัว MacBook Pro M วัน นะครับผมจะได้ผลดีมากกว่านะครับเพราะว่าลำโพงมันดีกว่าตัว Air อยู่แล้วนะครับผมก็นะครับถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้เร็วเกินไปนะครับสามารถกดไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยนะครับจะสามารถฟังได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ